เริ่มแล้วเริ่มแล้ว MK Premium Buffet เสิร์ฟเป็ดย่างแบบไม่อั้นอาหารแน่นสุดมีมากกว่า
ลาย
130 เมนู แต่ทีเด็ดก็ต้อง 3 จานนี้เลยทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วความเลิศคือเป็ดย่างกินได้แบบไม่อั้นใคร love เป็ด
มา อัน
MK นี่บอกเลยงานนี้มีฟิน หรือจะแบบกินคู่กับหมี่หยกนี่ก็โคตรจะเลิศเป็นสายเนื้อนี่ก็คือมีเนื้อวากิวให้ด้วยนะอาหารทะเลลูกชิ้นกุ้งนี่คือดีมาก
ใคร พวก
เนื้อห่อชิ้นอันนี้ก็อร่อย แล้วก็ยังมีพวกติ่มซำขนมจีบซาลาเปามาให้ด้วยแล้วรสชาติคือไม่ต้องพูดถึง
แล้ว
MK เขาทำเลิศอยู่ละแล้วก็ยังมีพวกหมูพวกของทานเล่นให้สั่งอีกเพียบเลยบุฟเฟ่เขาจะทานได้
บุฟ
90 นาทีนะ ส่วนราคาเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 tier เริ่มต้นที่ 499 699 แล้วก็ 899 บาท แต่บอกเลยว่ากินราคาไหนก็คุ้ม
แต่
เพราะมีเมนู signature ของ MK แบบแน่นๆเขาก็จะมีบาร์น้ำจิ้มให้เราปรุงเองได้ด้วยนะอย่างพวกของทอดทานเล่นนี่ก็คือมีเยอะมากที่ชอบเลยคือไอติมเขาตักมาให้แล้ว
แล้ว แล้ว แล้ว
ไม่ต้องตักเองให้กล้ามแขนขึ้นแถมยังมีท็อปปิ้งให้ใส่ด้วย แล้วอย่างน้ำเนี่ยเขาก็จะมีslushy มาให้ด้วยนะ บอกเลยว่าเลิศมากแค่มากินเป็ดย่างก็คุ้มละกัดที่
พิ
MK Premium Buffet สาขาตามนี้เลย